สวัสดีครับทุกคนครับมาพ้อกันใน อี พี ที่สามนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ สิกลับบ้านแล้วนะครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มาถ่ายคลิปส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งทาง ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงเด้อนะครับผมฝากคลิปอานนท์น้ำโขงทุกคลิปนะครับทุกคนที่ส่งไปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ได้ชมกันวิวทิวทัศน์ของทะเลทางหาด น้ำรินนะครับผมอำอำเภอบ้านฉางจังหวัด ระยองครับผมอานนท์น้ำโขงก็พยายามสิสื่อสารแหล่งท่องเที่ยวที่อานนท์น้ำโขงได้ไปพ้อได้มาเห็นได้อยู่กับหม้องที่เฮาทำงานอยู่เนาะ ก็สิถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนสิกลับบ้านในคลิปนี้นะครับเนาะคลิปสุดท้ายของมื้อนี้คลิปที่สามครับทุกคนนะครับ โอเคครับไปเบิ่งวิวสวยๆครับผม พี่น้องเบิ่งน้องนก นกพิราบเพิ่นอยู่พื้นที่เนาะ ครับอันนี้ก็น้องหมานะครับผมสิ่งมีชีวิตอยู่แถวๆหาดนะครับผม สวยงามนะครับ นกเพิ่นก็อยู่เป็นคู่เดะพี่น้องนี่เห็นบ่ นะครับ แฟนเพิ่นเพิ่นมากับแฟนเพิ่นเนาะ นะครับ นี่ สวยงามธรรมชาติ สวยงามเสมอนะครับผม หลังจากเบิ่งนกแล้วเราก็มาเบิ่งธรรมชาติก่อนสิกลับนะครับ ตอนนี้เวลาก็เจ็ดโมงกว่าๆแล้วครับทุกคน นุ่มน้ำโขงก็ได้เก็บบรรยากาศ ส่งให้พี่น้องเราเบิ่งความสวยงามตอนเช้าๆเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับผมที่มาให้กำลังใจนุ่มน้ำโขง เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อดอกครับพี่น้องทะเลเนาะเพราะว่าเรา เอ่อบ่ได้เกิดอยู่กับหม้องเนาะเรามาจากทางไกล นะครับจากอีสานเหนือ นะครับมาทำงานทำการมีเวลาก็ได้แวะมานะครับ ช่วงที่อานนท์ลุ่มโขงบ่ได้ทำช่องอานนท์โขงก็เที่ยวมาอยู่เรื่อยครับผมมาแวะนั่งเซาเมื่อย นะครับเซามีแรงเบิ่งความสวยงามของทะเลตอนเช้าๆตอนแลงๆนะครับ อ่าถ่ายรูปส่งแด่ กลับไปเนาะ แต่ว่าพอได้มาเฮ็ดช่องแล้วอานนท์ลุ่มโขงก็มีเวลาก็อยากเก็บบรรยากาศส่งให้พี่น้องเราเบิ่ง นะครับผม ถ่ายทอดความสวยงาม แต่ละท้องที่นะครับเนาะอานนท์ลุ่มโขงมาทำงานอยู่ อ่า ระยองอ่าพักอยู่บ้านฉางอานนท์ลุ่มโขงก็ถ่ายทอด แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านฉางนะครับเนาะ ก็สิมีหาดน้ำรินนะครับผม หาดพะยูนหาดพะลาเนาะครับสามหาดนี้นะครับทุกคนแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านฉางเรานะครับเนาะ อานนท์น้ำโขงก็ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนที่ให้คำ เอ่อการตอบรับเนาะ มาชมกันนะครับชมความสวยงาม ของทะเลนะครับ ครับพี่น้องเฮาก็สิกลับแล้วนะครับเนาะอนุน้ำโขงก็ ง่วงแล้วพี่น้อง <laughs> ง่วงแล้วเนาะ จำเป็นต้องกลับแล้วนะครับเนาะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อนะครับผม มาเบิ่งบรรยากาศทะเลเนาะ ตอนเช้าๆนะครับผม อันนี้ก็สนนะครับพี่น้องมากันนี่แล้วนะเขาเจ้าถมดินไว้อย่างดีเนาะครับนี่เนาะ เพื่อจะได้มาปูสาดนั่งเซามีแฮง นะครับมากันหลายๆคนเป็นครอบครัวนะครับนี่ นะครับแต่มาปูสาด นั่งกองสั่นกับศาลาเพิ่นก็ให้นั่งพักผ่อนครับแต่ว่าต้องปัดกวาดเอาเนาะเพราะว่าใบไม้มันหลายเพิ่นหัวจัง รีโนเวทแล้วเนาะหัวจะเฮ็ดแล้วนะครับผมศาลานะครับผม อันนี้เฮ็ดไว้นักท่องเที่ยว นะครับได้พักผ่อนหย่อนใจ ยามมาเที่ยวนะครับทุกคนเนาะ นะครับ มีเวลากลับมาครับผมมีเวลากลับมาเที่ยว นะครับผม ขอบคุณสุขุสุคน ที่มาให้กำลังแรงใจมาชม คลิปเด้อครับผม ไปเราก็ต้องกลับแล้วเนาะ นะครับผม บรรยากาศ มีถนน เลียบ ชายหาดเลยนะครับทุกคนพูนไปจนถึง คุณนะครับไกลอยู่ นะครับผมมีถนนขับไปฮอดคุณเลยนะครับ เขาเจ้าเรือเขาเจ้าก็มาเขาเจ้าสิลงไปหาปลาเนาะนี่เนาะ นะครับ เป็น เศรษฐกิจพื้นบ้านเนาะ อยู่ทะเลเพิ่นก็หาปลานะครับผม ครับทุกคนครับ ก็ จะกลับแล้วนะครับเนาะหลังจากที่เฮายัง เบิ่งวิวสวยๆนะครับ อยู่ ทะเลเนาะ หลังจาก ย่างเบิ่งวิวทิวทัศน์สวยๆแล้วก็ เฮาก็ต้องกลับแล้วถึงเวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนสุขุสุคนนะครับเด้ออนุมนำคงกับหัวจัง ออกจากงานนะครับเนาะหัวจังออกจากงาน ก็มาแวะ ถ่ายคลิปส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ที่แรกว่าสิไลฟ์สดแต่ว่ามันบ่มีไมค์พี่น้องบ่มีไมค์ <laughs> มันบ่มีไมค์มันก็ ลำบากหน่อยเนาะปวดแขนนะครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับ สิพาพี่น้องมา ไลฟ์สดเนาะครับเนาะอยู่ที่หาดน้ำรินหาด พะยูนเนาะบ่หาดใดก็หาดหนึ่งเนาะครับทุกคน นะครับ สิพามาไลฟ์สดอยู่มาชมวิวทิวทัศน์จากชั่วโมงหนึ่ง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ต้องกลับแล้วครับผมไปพักผ่อนเนาะเพราะว่าทำงานมาทั้งคืนสิบสองชั่วโมงแล้วเราก็ มีอาการเพลียเป็นธรรมดา <laughs> นะครับทุกคนเนาะ นะครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องเฮาทางอีสาน นะครับหนาวบ่พี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นลมลมครับผมลมแห้งนะครับลมแห้ง ตอนตอนแรกนี่ ย่านมันหนาวอยู่เนาะตอนแรกนี่เขาเจ้าว่าอุณหภูมิลดดิ อุณหภูมิลด สองถึงสามองศาเนาะครับเพราะฉะนั้นอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ดูแลสุขภาพเนาะครับเนาะดูแลสุขภาพเฮาให้ดีเพราะว่าร่างกายเฮามันกับคือธาตุสี่นี่แหละครับพี่น้ำ เนาะธาตุสี่ดินน้ำไฟลม นะครับอันใดหลายมันก็สิเป็นไปตามนั้นนะครับ ถ้าเกิด หนาวหลาย ร่างกายก็ ทนบ่ไหวเป็นหวัดเป็นไอ เนาะครับเนาะ ถ้าร้อนหลายก็เป็นไข้ หลายอย่างหลายแนวเนาะมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เราก็ต้องอยู่ในโลกใบนี้ให้ได้นะครับ ดูแลสุขภาพร่างกาย ในช่วงที่เรายัง ยืนอยู่เนาะในช่วงที่เรายังยืนอยู่ นะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ตอนนี้เราก็ยังตั้งอยู่ดูแลเจ้าของให้ดีนะครับทุกคนเนาะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ยืนเดินนั่งนอนทุกอย่างทุกแนว ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อหักแพงแบ่งปันหักกันคือเก่านะครับพี่น้องเอ้ยบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกได้คือไม้ผ่ากลางเนาะ คือจังข้าวข้าวนี่เฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินหักแพงแบ่งปันหักกันคือเก่าครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอนุมนักปงเด้อครับเด้อ นะครับผม อนุมนักปงก็จะได้มาเฮ็ดคลิปส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวเนาะเออคลิปนะครับโดนๆเบิ่งเทื่อนึงก็งามอยู่แต่ว่าเบิ่งคู่มือหลายก็เบื่อบ่พี่น้อง <laughs> อย่าเบิ่มเบื่อกันเด้ออย่าเบิ่มเบื่อกันครับผมให้กำลังใจอนุมน้องปงเด้อครับผมสวัสดีครับ